ก็คือบ่โทรหาคือ
พ่อโส นะฮะ
จังไดว่า
อะไรไปบอกมั่วๆนี่คืออะไรพ่อ
บอกมั่วถือสามตัวมันแม่นหยังล่ะพ่อ
ก็บ่ฮู้คิดบ่ออกก็เลยเขียนให้ไปจังซั่นจังได๋ไปออกจังซั่นสามตัวพอโสว่าของพอโสเขาทั้งสองทั้งสามตัวเลย
โอ้
ก็บ่ฮู้ว่ามันเขา
ไปให้ทีมงาน
พอ
อีกตัวหนึ่ง
พอยังบ่ฮู้เลยว่าพ่อเขียนให้กับเจ้าตัวใด
โอ้ แต่ว่าสองตัว64ในช่องผมอะมีอยู่นะครับเป็นความฝันนะพ่อเนาะ
อ่า แม่น
พ่อฝันว่ายังไงนะงวดเมื่อกี้
อันว่าม่วนเมื่อกี้เนาะพ่อกับฝันว่าอัน
ครับ
เขาอันจมพ่อขึ้นขี้สร้างเนาะพ่อกับตี4994พ่อก็เลยว่ากลับหัวไว้เด้อ
โอ้ใช่ใช่ใช่ ส่วนทีมงานมาพ่อก็บอก ตัวไหนพ่อไปบอกเขาตัวไหน
682แล้วก็46
46
แล้วก็
246
58246หรืออะไรนี่แหละพ่อก็จำไม่ได้เนาะตัวเองยังจำไม่ได้เลย
ก็เลยเข้าสามตัวเลยเหรอครับ
<laughs>
เข้าสามหรือเข้าสอง
มันมีทั้งสามตัวเลย
อืม
โอ
แต่ทางช่องไม่มีทางช่องมีแค่64
้
มี94แหละกลับหัวเอา
ครับ แล้วก็พ่อแบกหม้อไปอะนะ
เนาะกลับหัวแหม่พ่อ
เป็นยังไงพ่องวดนี้ฝันหรือยังครับผม
ฝันแล้ว
ฝันว่ายังไงครับผม
ฝันว่า ไปคำชะโนดแล้วเพิ่นพา ไปเบิ่งเพิ่นปู่เพิ่นพาลงไปเที่ยววังบาดาล
โอ้ ฝันดีตัวนี้
แม่นเพิ่นพาไปเที่ยวเพิ่นพาลงไปโอ้ยทางงามหลายลงไปไต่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 ลงไป
ครับ ครับ
ไป ไปฮอด ไปฮอดแล้วเพิ่นแล้วเอาบัตรเขาเบิ่งหนังให้
เออ
แม่กายบัตรหนึ่งให้พ่อโสบัตรหนึ่ง
ครับ
ของแม่กายเนี่ย ของแม่กายเนี่ยบัตรหมายเลข 10ของพ่อบัตรหมายเลข11
ครับ 10 11เลย
แม่นไปฮอดไปลงไปฮอดเมี่ยงบาดาลแล้วเพิ่นเลยว่า ให้ไปกินข้าวกินน้ำ อิ่มซะเกินจังไปเขาเที่ยวงานจังไปเบิ่งหนังมันวาจั่งซี้
ครับ
อืม
ไปอันนั้น เป็นคือจังทางขึ้นเนี่ยคือเป็นคือจังทางขึ้นที่เฮาทางลงที่แรกนะ
ครับผม
เป็นทางขึ้นทางลงเป็นแบบเดียวกันเลย
อืม
อืม
งามแบบเดียวกันทางขึ้นทางประตูทาง ไอ้เมี่ยงบาดาลก็เป็นแบบเดียวกันกับอยู่ทางโคก
ครับ
ไปแล้วก็พวกไอ้ ผู้หญิงคนแก่นั่น ไอ้พวกผู้หญิงนั่นใส่เสื้อสีขาวใส่โจงกระเบน
อืม ในวังบาดาลนั่นเหรอครับ
บัดนี้ แม่น แล้วก็พวกผู้ชายนี่สิใส่ตาเสียมาห้อมกับอันโจงกระเบนแล้วก็ผ้าขาวม้าพาดบ่า
ครับ
แม่นเบิดเป็นอยู่ในเมืองน่ะนั่น บัดนี้พ่อก็ย่างหากินมีลาบมีก้อยมีลาบแต่บ่มีของอันดิบมีแต่ของสุกพวกลาบก็ลาบสุก ให้ว่ากับข้าวมีทุกอย่างพอย่างกินเบิดทุกอย่างก็แม่ไก่
โอ้ได้กินได้ยากเนาะฝัน
ฝันน่ะ โอ
บัดนี้
ดีนะ
บัดที่เขาเบิ่งหนังพอไป
้
เอาอันนั้นกำเอา อันคือยังขนมล่ะอันเห็นว่าที่เขา พันๆใส่ใบตองแล้วก็เสียบไม้แล้วก็ย่างนะ
ครับครับ เออเออ
ค่ะ
แล้วพอถือไปอันหนึงบัดนี้ไปเพิ่นเลยประกาศอยู่ทางโรงหนังเพิ่นว่า
ฝัน
อันผู้ใด สิเข้าเบิ่งหนังนั่น ให้มาเด้อเหลืออยู่ 3ที่นั่งวางซี่
อืม ครับ
ก็เลยว่าป้าอันย้ายสำหรับเฮาเข้าไปเบิ่งหนังมันสิบ่มีหม่องนั่งก็เลยเข้าไป เดี๋ยวเพิ่นมาให้ของเข้าไปกินในหันเพิ่นเลยดึงไว้
ครับ
เพิ่นก็ดึงญาติไว้ ก็พ่อก็เลยญาติขึ้นมาแกะพ่อก็กินยัดใส่กินจนว่าอิ่ม ก็เลยเข้าไปเบิ่งหนังนี่แหละความฝัน
อืม
แต่ความที่ว่าพ่อตีเป็นหวยนั่น
ตัวไหนพ่อ
พ่อตีใส่67
67
แม่น เป็นงูเป็นงูเหี่ยวเป็นพญานาคนี่เลข7กับเลข6
ครับ เอาแล้วตัวหนัง10กับ11นี่เอาไหม
เอา แล้วก็มันอันแล้วก็พ่อตีเลข9กับเลข6ตัวเดียวกันพ่อก็เลยว่า6 6ไอ้9 6 7 9 7 6 6 7 9
อืม
โอ้สามตัวใช่ไหมพ่อ
บัดนี้ แม่น เลข2ตัวเนี่ยพ่อตีใส่เป็นเลข10กับเลข11
อืม
คันเจียว พ่อใส่แล้วก็ อายุพ่อก็57เนาะ
ครับ
57พ่อสอก็ตรงกันกับเลขอันบัตรที่เพิ่นนั่นเพิ่นเอาให้นะ พ่อสอ511แล้วก็ ไอ้บัตรน่ะก็5แล้วก็กับบัตรน่ะก็ เลข11 เพิ่นเอาให้เลข
ครับ สามตัวสามตัวนี้ตัวไหนนะพ่อย้ำอีกทีนะครับ
3ตัว6 6ไอ้697
697
769 967 แมน
กลับไปกลับมาเนาะ ส่วนสองตัวนี้ก็ หนึ่ง
10กับ 11 กับเลขพศกับ511นั่นล่ะ
10กับ 11 511
แม่น
ก็มัน11นะพ่อเนาะ
อ๋อ
คันตีเอาเบิดก็คือ 6 61 51 71
เอาพ่อเขียนแขนโลดซะมันสิหลาย
นี่ นี่ล่ะ
อืม
เอาที่พ่อว่ามั่นใจนะ
เอา เอาที่พ่อมั่นใจเลย
เออ FC สิงงเนี่ย
แม่นแม่น
มีตัวไหนบ้างครับพ่อย้ำให้ FC หน่อยครับ
มี967
967
แล้วก็769แล้วก็679
กลับไปกลับมาเนาะเอา
แมน 3 6ประตูนั่นละเอาโลด
ครับผม967
967ก่อนเนาะแล้วก็ตัวหนังใบที่เท่าไหร่ค่ะ
แมน ตัวหนังนั่นของแม่กายเนี่ยใบที่10ของพ่อเนี่ยใบที่11
10 10กับ11
เออ
อันนี้คือต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
โอ้งาม บาในความฝันเนี่ยงามหลาย
งามหลายบ่พ่อ
อยู่เมี่ยงบาดาลเนี่ยงามที่งาม้จัดเป็นระเบียบไป
โอ ท่องเมืองบาดาลเลยตัวนี้
เมี่ยงบาดาล
ครับ
ไปแต่ว่าขึ้นมาทั้งเทิงขึ้นมาทั้งเทิงก็มีแต่พวกขายลอตเตอรี่มีแต่พวกขายของอยู่ทางฝั่งอัน เมี่ยงมนุษย์ทางเฮานะ
ครับ
ก็คือจังนั้นที่เฮาไปนั่นล่ะ
ครับผม
มุ่งเมียก็มาป้าเจ้าก็ฝันว่าไป
โอ้ฝันดีนะพ่อ
ฝันไปเที่ยวเมี่ยงบาดาลตัวนี่สนุก
อืมถือว่าฝันดีนะ
ฝันว่าไปคำชะโนด
ครับ
เพิ่นเลยว่าเพิ่นถามว่าอยาก ไปเที่ยว เมี่ยงบาดาลบ่เพิ่นถามว่าจังซี่พ่อโสก็เลยว่าอยากไปเห็นอยู่เพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นเลยพาลงไป
ฝันว่าได้กินได้อยากอีกได้กินลาบบอกพ่อ
ผู้เฒ่าก็จักแม่นไผพ่อก็บ่ฮู้ว่าแม่นปู่หรือบ่แม่นแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าแต่ว่าผ้าขาวมามาดปลาคือกันเด้เพิ่นพาลงไป
ครับ ครับ
เพิ่นว่าอยากไปเที่ยววังบาดาลบ่เพิ่นถามว่าเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อืม ถือว่าฝันดีนะพ่ออืม
แต่ว่าก็ นี่ล่ะพ่อก็เลยตีใส่7997 7667นี่ล่ะ
7997 โอ้เป็นที่มา
แม่9669แล้วก็เลขอัน
ครับ
ยกให้นะพ่อ
เอาพ่อยกให้ดูหน่อยครับพ่อครับ
แม่น
ยกให้เบิ่งนะ
แม่น
ตีเป็นตัวนี้ล่ะ
ตีต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ยกขึ้นอีกแน่พ่อเออ
แม่น
967 10แล้วก็11ต่องวดไว้ก่อนนะครับ
แม่น นี่เลขตัวนี้พอมักก็เลยนี่
16เนี่ย
เพราะว่า มันมีในตาราง
โอ้
ในตารางมันมีแล้ว
แต่งวดเมื่อกี้เลขตารางหลุดนะพ่อเนาะ
ก็ เลขตารางบ่หลุดเด้
เอาไม่หลุดบ่
เลขตารางบ่
แต่เราจับคู่ไม่ถูกเฉย
เลขตารางบ่หลุดน้องหัน
ๆอืม
ตีแต่ว่าเฮาจับคู่บ่ถูกบ่จับเป็นเก้าซื่อ
โอ้โห แต่ว่าในตารางนะมีแต่ว่าเราจับไม่ถูกเฉยๆ
มี แมน มีแต่เราจับไม่
อืม
เอาจับรุดเอง
ถูกแล้วก็พอเอาความฝันพอไหม
ครับ
อืม
พอบ่ได้เอาความหวัง พอว่าเอาของเหล็กตารางวันนั้น
บัง
ครับ
เอาความฝันแมน
หันน่ะ
พ่อโสต่องวดไปก่อนนะพ่อเนาะ เป็นแนวทาง
เลขตะ เลขตารางพุ่นละ
9671011
อันพอฝันอีกกันว่ามันสิตรงกันกับเลขตารางบ่
ครับผมเป็นแนวทางเป็นความฝันนะพ่อเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขตารางก็สิให้คือเก่าล่ะคันมันนั่น
อืม
คันมันตรงกันคันบ่ตรงกันพ่อก็สิบ่ให้
ค่ะนี่เป็นแนวทางเด
รอ ลงมาตรวจ้
อค่ะ ชอบกระจัดขัดกระพานพ่อโสฝันต่องวดเนาะค่ะเนาะ
เอาออกเถอะได้ พักก่อน
งวดที่แล้ว9464ถือของพ่อโสอีหลีเนาะค่ะเนาะ งวดนี้สิเป็นจังไดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
ออก สองตัวก็ออก
สอง
เออ19ไง
เอาเมื่อวันเมื่อกี้ของพ่อ264เนาะ